ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถึงตรังแล้ว หนุ่มเดินเท้าไปขอสาว ผอมลงมาก น้ำหนักลด 10 กิโล ถึงตรังแล้ว หนุ่มเดินเท้าพิสูจน์รักแท้ ขอสาวแต่งงาน เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้ดีสำหรับเรื่องราวของหนุ่มใหญ่รายหนึ่ง ที่เดินเท้ามาจากจังหวัดนครนายก เพื่อไปสู่ขอสาวที่จังหวัดสตูล ล่าสุดสำนักข่าวดัง รายงานว่านายสุเทพ พร้อมจิต หรือแมว อายุ 56 ปี ชาวจังหวัดนครนายก เดินเท้าจากจังหวัดนครนายก ตั้งแต่วันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา เพื่อไปสู่ขอนางสาว ธนาพรเขียวอ่อน อายุ 56 ปี ชาวอำเภอทุ่งว้า จังหวัดสตูล ให้ทันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งตรงกับวันแห่งความรักพอดี ซึ่งระยะทางทั้งหมด 1,200 กิโลเมตร ตอนนี้เดินทางมาถึงจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายก่อนเข้าสู่อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล ซึ่งเหลือระยะทางประมาณ 100 กิโลเมตรเท่านั้น และเป็นการเดินทางถึงจังหวัดตรังวันที่ 28 หลังตั้งเป้าใช้เวลาเดินทาง 1 เดือนเต็ม นายสุเทพว่าที่เจ้าบ่าวบอกว่า คุยกับว่าที่เจ้าสาวปกติจนมาถึงวันนี้ แต่ว่าที่เจ้าสาวก็ทำตัวไม่ถูก เพราะยังไม่เคยเจอแบบนี้ ซึ่งในวันวาเลนไทน์คุยกันว่าจะไปเจอกันแล้ว จดทะเบียนกัน มันเริ่มต้นจากการไม่มีอะไร เรื่องทรัพย์สินไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้น ยอมรับได้ทุกอย่าง ขออย่างเดียวคือใจล้วนๆ ว่าที่เจ้าบ่าวบอกว่าถ้าไปเจอตัวจริงจะไม่ตรงปกก็ไม่ใช่ปัญหา ขอแค่คู่ชีวิตในบั้นปลาย หลังแต่งงานกันแล้ว เคยคุยกันว่าจะไปท่องเที่ยวด้วยกันให้ครบทุกอำเภอของประเทศไทย เพื่อเป็นกำไรชีวิต หลังจากเดินทางมาไกลกว่า1,000 กิโล ล่าสุดพบว่าเจ้าบ่าวน้ำหนักลดลงประมาณ 10 กิโลกรัม จากเดิมหนัก 57 กิโลกรัม ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณ 40 กว่า ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ